สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีมิถุนลัคนามิถุนสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของนั้นนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer69 จะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คือคลิปนี้นะครับเป็นการพยากรณ์หรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นดวงชะตานะครับด้านของความลับว่า มันมีความลับอะไรอยู่เราเกิดมาทำไมเป็นแบบนี้นิสัยแบบนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ในดวงชะตาว่าที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนนะครับวิชานี้เป็นวิชาตาทิพย์ได้อีกอย่างหนึ่งผมเรียกเองนะว่าวิชาตาทิพย์เพราะว่าเรารู้แค่ว่า คุณลัคนา มิถุนเราก็สามารถลงลึกได้แล้วว่าตรงนี้ตำแหน่งตนุเนี่ยนะครับ มิถุนเนี่ยแล้วทายอะไรได้หมดเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องสมผุดดวงดาวนะครับแต่เป็นแบบคร่าวๆหยาบๆกว้างๆมากๆนะครับอาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างแต่บางทีพูดไปบางอย่างแล้วตรงก็จะว่าอุ๊ตรงอะไรเงี้ยครับก็จะแบบประมาณนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลยว่า แล้วก็ทดลอง อธิบายให้ฟังด้วยเนาะ ทดลองพยากรณ์สิขออภัยทดลองพยากรณ์ให้ฟังด้วยทั้ง12ราศีบางคนบอกว่าจะพูดราศีอื่นทำไมไม่ใช่12ราศีหมายถึง12ภพเรือนในทางโหราศาสตร์แต่มันเป็น12ราศีนั่นแหละนะครับทุกคนมี12ราศีเหมือนกันหมดเข้าใจไหมครับไม่ต้องงงเพราะว่าอย่างเช่นราศีกรกฎเป็นเรื่องการเงินถามว่าคุณมีไหมกรกฎเนี่ยก็มีเนี่ยบอกว่าไม่ใช่ได้ไงถูกไหมครับ ไม่ใช่ลัคนาแต่หมายราศีหมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นไปตามนั้นนะอย่างเช่นการเงินของคุณเป็นดาวจันทร์ราศีกรกฎ ดาวจันทร์เป็นตัวกำหนดว่าคุณจะได้เงินแบบไหนเข้าใจยังประมาณนี้นะ ทีนี้ขอมาพูดเรื่องของเมถุนนี่ก่อน เพราะหลายคนอาจจะบอกว่าพูดมิถุนทำไมเขียนว่าเมถุนอย่างเงี้ยครับคือมันได้ทั้งสองรูปแบบนะของฮินดูนะเขาเรียกว่ามิถุนมิถุนหมายถึงมิถุนานะครับคือผมก็ทราบอยู่แล้วแหละแต่ผมก็ดื้อเนาะต้องมีหลักฐานที่แบบแน่ชัดผมถึงจะเชื่อผมก็ถึงคือคนอื่นมาบอกผมเคยมีคนหนึ่งนะคอมเมนต์ข้างใต้แล้วมาด่าผมเทเสียหายมากเลยว่า เขาเรียกมิถุนไม่เรียกเมถุนอย่างเงี้ยครับผมรู้ว่าเขาตั้งชื่อตามเดือนแต่ผมแค่ อาจารย์ผมเข้าใจไหมอาจารย์ผมใช้คำว่าเมถุน แต่อาจารย์บอกว่ามันเป็นเมถุนธรรมเขาเมถุนธรรมหมายถึงเป็นคู่ครองนะครับมันเป็นอย่างนี้อาจารย์บอกว่าจะให้ข้อมูลด้วยนะว่า เมื่อใดก็ตามที่ดาวพุธเสวยอายุของทุกคนจะได้แต่งงานเข้าใจยังมันก็เนี่ยดาวพุธไหมล่ะดาวประจำตัวถ้าดาวประจำตัวเสวยตัวเองเนี่ยนะครับก็คือ ในจำนวน17ปีนั้นน่ะก็หมายความว่าคุณจะได้แต่งงานในปีใดปีหนึ่งใน17ปีนั้นก็จะไหมครับประมาณนี้นะมันเป็นทักษะเสวยอายุเลยซึ่งผมไม่เคยดูนะแต่ผมดูของตัวเองนะแต่ผมไม่เคยดูให้ใครนะครับ ประมาณนี้นะเพราะว่ามันเสียเวลาครับมันเป็นคำที่กว้างมากอ่ะ17ปีคุณคิดดูว่า มากกว่าดาวมฤตยูไม่รู้กี่เท่า นั่นแหละประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่จำเป็นต้องทายก็ได้นะครับใครมีความรู้เพิ่มเติมก็หาได้นะประมาณนี้หรือใครดูดวงส่วนตัวก็สามารถถามผมได้ผมก็จะดูให้สำหรับคนที่ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะครับเพราะตรงนี้มันดูไม่ได้ทุกคนโอ้โหอย่างผมศุกร์เสวยอายุอย่างเงี้ยครับอย่างคนอื่นก็เป็นอาทิตย์เสวยอายุบางคนได้ราหูเสวยอายุอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าตกลงจะทายใครคือ มันไม่ได้เข้าใจไหมครับมันเป็นส่วนตัวเนาะโอเคประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับตนุเป็นราศีมิถุนขยายมาเป็นคน2คนขึ้นไปไม่ใช่คนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยคนมิถุนเนี่ยผมไปดูอินเดียเนาะก็เลยชื่อว่ามิถุนผมก็เลยเชื่อตามนั้นเพราะผมเชื่ออินเดียมากนะ เขาเรียกว่าฮินดูทีนี้ มิถุนเนี่ยคือคนสองคนหมายถึงการปฏิสัมพันธ์กันไม่ว่าเรื่องใดก็ตามจะเรื่อง18บวกก็ได้จะไม่ใช่18บวกก็ได้เพราะว่าเมถุนมันก็คืออย่างที่คุณพูดกันนั่นแหละมีคนมาว่าผมนั่นแหละว่าเมถุนมันคือการเสพกามอะไรเงี้ยก็คือใช่หนึ่งในนั้นคือใช่อ้าวก็มันเป็นครอบครัวแล้วคุณไม่ทำแบบนั้นคุณจะมีลูกเหรอถูกปะประมาณนี้คุณต้องเข้าใจตรงจุดนี้นะแต่ว่ามิถุนมันหมายถึงมิถุนาประมาณนี้แต่ผมไม่ทราบหรอกว่าความหมายแปลว่าอะไรนะ ทีนี้ คนสองคนปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยเห็นไหม หมายถึงการจับมือถือแขนกันก็หมายถึงมันไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนแล้วจบนะแต่มันมีการปฏิสัมพันธ์กันไม่ใช่ต่างคนต่างอยู่ประมาณนี้ครับมันหมายถึงการติดต่อการสื่อสารการ connection การ พูดคุยกันอะอะไรประมาณนี้ครับหรือทำสัญญาร่วมกันก็ได้นะครับรวมถึงสัญญาร่วมกันได้ดังนั้นเนี่ยจำไว้เลยว่าราศีมิถุนเนี่ยไม่ว่าจะทายใดก็ตามเนี่ยถ้ามีดาวอยู่ในราศีมิถุนก็หมายถึงการร่วมมือร่วมใจกันนะครับประมาณนี้อย่างดาวพุธอยู่ที่นี่ก็หมายถึงการติดต่อการสื่อสารหรือดาวพุธไปอยู่ที่ไหนก็หมายถึงการติดต่อการสื่อสารได้เหมือนกันนะเหมือนราศีมิถุนเนี่ยไปด้วยเลยประมาณนี้ แต่เขาจะไม่ทายมิถุนมากเพราะว่ามันยังมีกันอยู่ด้วยเพราะมันเป็นดาวเจ้าเรือนเดียวกันนะครับประมาณนี้เพราะกันไม่ได้แปลว่าการสื่อสารขนาดนั้นนะมันหมายถึงการตกลงเซ็นสัญญากัน คือถ้าเบาๆคำพูดก็คือมิถุนแต่ถ้าหนักเซ็นสัญญาก็หมายถึงการหนักแน่นที่แบบว่าต้องแบบผูกพันทางการสัญญาเรื่องเขาเรียกว่า ทางราชการอะไรแบบนี้ครับมีผลทางราชการเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าราศีกันโอเคไหม ทีนี้ แล้วมาต่อจบนะครับประมาณนี้คนมิถุนเป็นคนลังเล เป็นคนลังเลสงสัยเป็นคน เจ้าหนูจำไมอะครับว่าทำไมยังไงยังคือมันมีคำถามเยอะเพราะคุณเป็นคนฉลาดนะครับคือคุณรู้จักข้อมูลพวกนี้แหละคุณถามเยอะ คุณอยากรู้เยอะแล้วคุณก็เข้าใจได้เยอะจากสิ่งที่คุณหานะครับเป็นราศีมิถุนเป็นราศีฉลาดเอาตัวรอดได้เก่งรอดด้วยคำพูดนี้แหละ เสียก็เพราะคำพูดดีก็เพราะคำพูดอย่าลืมนะครับดาวพุธใครถ้ามาเป็นเกษตรเนี่ยดีมากเลยแต่อย่าลืมดูด้วยว่าดาวอังคารเนี่ยมาเล็งหรือเปล่า ถ้าเล็งมาจากปัตตานีเนี่ยก็เสียนะครับเพราะดาวพุธจะถูกเบียดเบียนนะครับไม่ถือว่าเสียไปเลยแต่เบียดเบียนหมายถึงมันต้องเวลาจะทำอะไรก็ต้องสู้กับไอ้อังคารเนี่ยก่อนนะครับประมาณนี้ แต่อังคารของคุณมายังดีนะแต่คนลัคนากันเนี่ยมันไม่ถูกอังคารนะครับแต่คุณเนี่ยถูกอังคารนะครับทีนี้ ดาวลาภมากลุ่มตัวมันก็เลยดีไงแต่มันก็ยังเป็นขัดแย้งกันคู่ขัดแย้งกันคือโหราศาสตร์ไทยมันแปลกประหลาด มันต้องคิดวิเคราะห์เยอะมากทั้งที่มาจากเรือนลาภมากลุ่มตัวมันก็มีโชคลาภในตัวก็จริงก็ใช่แต่มันก็มีความขัดแย้งเรื่องของคำพูดขึ้นมาอีกหมายถึงว่าบางทีเขาอาจจะให้คุณแต่คุณบอกว่า เฮ้ยแค่นี้เองไม่เห็นจะเยอะเลยอะไรเงี้ยก็นี่แหละมันปากพาซวยเข้าใจไหมครับระวังนั่นแหละก็หมายถึงว่าเนี่ยเป็นคนที่ปากไม่ดีผมเนี่ยมีดาวพุธกับอังคารอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ย มันหมายความว่ามันขัดแย้งกันเนี่ยแล้วทะเลาะกันกับพี่น้องด้วยคืออังคารแปลว่าพี่น้องนะถ้าเวลามันเจอกับพุธแปลว่าปากเนี่ยทะเลาะกันประมาณนี้นะครับ แต่มันเรื่องใหญ่เรื่องเล็กแล้วแต่คนเนาะเพราะว่ามันต้องดูที่ดาวด้วยว่าถ้ามีดาวอื่นมาลุมอย่างเงี้ยก็ซวยอ่ะนะครับอาทิตย์เงี้ยเล็งเนี่ยโอ้โห คือสุดๆเลยแหละนะครับเนื้อตัวแตกแยกด้วยนะจะบอกให้ก็หมายถึงต้องผ่าตัดอุบัติเหตุเลยถ้า มีอาทิตย์เล็งไปที่อังคารกับพุธเนี่ยนะครับโอเคต่อไปการเงินของคุณเป็นราศีต้นธาตุหมายความว่าการเงินของคุณเนี่ยได้มาทีละเล็กทีละน้อยแต่มันมาเร็วนะ แต่มันได้ที่สับสมเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยโคจรไวมากเลยได้ทีละนิดเอาก็ไปละได้ทีนิดก็ไปละเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนไม่รอครับ ไปเรื่อยๆแบบไม่รอดังนั้นเนี่ยการเงินจึงได้เรื่อยๆไม่ได้ใหญ่ก็เหมือนเป็นราศีพ่อค้าแม่ค้านี่แหละคำว่าดาวพุธเนี่ยเป็นการค้าเพราะมันหมายถึงธุรกิจนะครับธุรกิจเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นดาวการเงินก็แปลว่าได้เงินทุกเดือนแต่มันได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นก้อนใหญ่เข้าใจไหมครับประมาณนี้นะต่อไปสาชาเป็นราศีสิงห์เนี่ยหมายความว่าเพื่อนเนี่ยคบแต่เพื่อนแบบหรูหราไฮโซนะคบแต่เพื่อนที่แบบ ต้องมีชื่อเสียงเนี่ยพูดง่ายๆ เพื่อนผมเนี่ย ลัคนามิถุนนี่แหละ ก็ เขาเรียกว่าอะไรเขาชอบเปิดเผยในสังคมอ่ะแต่ระวังนะดูดาวประจำตัวถ้าไปตกวินาศเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับเพื่อนผมเนี่ยไปตกวินาศแล้วนั้นชอบเปิดเผยตัวเองแต่ไม่เป็นไร ในออนไลน์ยังไม่เท่าไหร่แต่ปัญหามันมีตลอดเลยนะเขายังบ่นอยู่เลยว่าเขาเจอแต่ปัญหาเจอแต่คนนู่นนี่นั่นก็นั่นแหละก็อย่าไปเปิดเผยทำไมคนมิถุนเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันตกวิอริมาในวินาศเนี่ยนะครับดาวประจำตัวเนี่ยมันไม่ควรครับ แต่พอมันเป็นกระแสอันนี้ได้เลยนะครับเปิดเผยเข้าไว้ยิ่งดีคนสนับสนุนเยอะนะครับเป็นผู้มีอำนาจด้วยนะเป็นผู้มีตังมีฐานะดีมากเนาะคบคนดีประมาณนี้ ราศีกลางธาตุก็แปลว่า คบแล้วคบนานแต่ไม่เยอะหรอกเพื่อนเนี่ย คนที่สนับสนุนเนี่ยไม่เยอะหรอกแต่ว่าคบนานช่วยเหลือกันยาวนานเลยต่อไปราศีกันเป็นราศีพันธุพันธุแปลว่ามั่นคงแต่อยู่ในราศีกันแปลว่าไม่มั่นคงเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับดาวพุธเข้าใจไหมครับดาวพุธเป็นเจ้าเรือนเนี้ยสองเจ้าเรือนเนี้ยมันหมายความว่า มีความเขาเรียกว่า ปลายธาตุมันแปลว่าความหลากหลายดังนั้นเนี่ย พันธุจึงหมายถึงว่า บ้านคุณมีหลายหลัง บ้านมีคุณมีหลายหลังแต่ มันก็บางทีมันก็สร้างความลำบากให้คุณนะเพราะว่า คือหรือบางคนอีกประเภทหนึ่งมีสองประเภทหนึ่งคือบ้านหลายหลังกับอีกประเภทหนึ่งคืออยู่ไม่เป็นที่ครับไปเรื่อยเลยเพื่อนผมอยู่ไม่เป็นที่ไม่ได้มีบ้านหลายหลังมีบ้านหลังเดียวได้มรดกมาบ้านหลังเดียวแต่ว่าชอบเดินทางมากเลยไปหลับไปนอนที่อื่นเยอะแยะมากมายคือเดินทางตลอดอะพูดง่ายเพราะมันตนุวินาศไงแปลว่าต่างถิ่น ดังนั้นจึงชอบ พันธุจะหมายถึงหลับนอนด้วยหลับนอนที่ต่างถิ่นนะครับประมาณนี้ต่อไป ปุตตะเป็นราศีตุลเนี่ย ชอบความประทับใจมากเลยคือแบบเจอแล้วคือชอบคนง่ายพูดง่ายชอบอะไรง่ายๆชอบคนง่ายๆแต่รักยากก็ได้นะหรือรักง่ายก็แล้วแต่มันจะต้องไปดูดาวศุกร์ด้วยแต่เป็นว่า มันแปลว่ารักคนง่ายรักอะไรง่ายๆชอบประทับใจมากๆเลยเจอแล้วประทับใจเลยประมาณนี้ครับความสุขความ หวังเนี่ยมันดีมากแต่ว่ามันก็อาจจะทำลายคุณได้นะเพราะคุณคาดหวังมากเกินไปประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ดาวสถิตนะครับ ต่อไปนะครับ อริเป็นราศีพิจิกเนี่ยต้องระวังให้มากเพราะราศีพิจิกเป็นราศีที่ มืดมิดปิดบังนะครับอริปัญหาที่มาโดยไม่รู้ตัว แปลว่าเหมือนกับเขาอาจจะแทงข้างหลังเราโดยไม่รู้ตัวหรือเขาอาจจะแบบ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอะไรประมาณนี้ครับต้องระวังศัตรูลับนะไม่ศัตรูที่เปิดเผยนะครับ แล้วมีน้ำยาด้วยนะไอ้ศัตรูเนี่ยคำว่าน้ำยาหมายว่าเขามีพิษเนี่ยเหมือนแมงป่องที่มีพิษนั่นแหละครับแต่เขาไม่ทำใครก่อนหมายถึงคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะถ้าคุณไปยุ่งกับเขาก็จะมีปัญหาเข้าใจไหมครับคนมิถุนเนี่ยเจอคนไปเยอะติดต่อกันเยอะก็กลายเป็นว่ามีทั้งคนชอบและคนเกลียดเข้าใจไหมครับ มันก็จะเกิดปัญหาลับๆขึ้นมาโดยที่คุณไม่ทราบแต่โชคดีที่ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวทำให้คุณเนี่ยสังเกตได้ทันถ้าเป็นพวกไอ้ประเภทมีนกับธนูเนี่ยโอ้คู่คุณเนี่ยถ้าเจออาริเป็นราศีพิจิกเนี่ยรับรองแก้ไม่ได้หรอกเพราะว่า มันต้องซับซ้อนอ่ะเข้าใจไหมครับกว่าจะค้นตำราได้อะไรประมาณเนี้ยแต่คุณเนี่ยเรียนรู้ได้ไวเนาะประมาณนี้ก็เอาตัวรอดได้นะโอเคต่อไป ปัตตนินะครับปัตตนิเป็นราศีธนูนะครับ ปัตตนิเป็นราศีปลายธาตุเหมือนกันหมายถึงว่าคุณกับคู่ของคุณเหมือนกันเลยประเภทที่แบบลังเลครับคือหมายถึงว่าไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดทำอะไรก็ต้องแบบเปลี่ยนแปลงวุ่นวายกันหมดคุณเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ เรียกว่าปลายธาตุมันจะมีราศีมิถุนราศีกันแล้วก็ราศีธนูราศีมีนนะครับก็คือพูดว่าพุธพุธพฤหัสพฤหัสเนี่ยนะครับเจ้าเรือนเนี่ยทั้งสองมันมีแค่2ดวงเท่านั้นคนอื่นเขาได้3แต่คุณจะได้แค่2หมายความว่า แต่มันก็ดีนะไอ้พุธกับพฤหัสมันไม่ผิดกันไงมันแปลว่าคู่สติปัญญาแปลว่าคุณจะได้คู่ที่มีสติปัญญาพอกันเลยนะครับหมายถึงว่าถ้าคุณแบบได้ขั้นนี้มีสติสตังประมาณนี้คู่ของคุณก็จะได้ประมาณนี้เหมือนกัน ประมาณนี้แต่ต้องไปดูดาวสถิตด้วยนะอย่างเช่นบางทีพุธเป็นเกษตรแต่ดาวพฤหัสบดีเป็นนิจอยู่ในราศีมรณะเนี่ยก็ไม่ดีนะครับเพราะคุณเด่นกับคู่มันด้อยอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เห็นหรือยังว่ามันมี คืออย่างนี้แบบแผนของวิชาโหราศาสตร์เนี่ยราศีจะ นิ่งเหมือนเอาพูดง่ายๆว่าเปรียบเทียบเหมือนนาฬิกาเลข12จะอยู่ทิศเหนือข้างบนสุดตลอดไม่เคยหย่อนมาตรงนี้ไม่เคยหย่อนมาตรงนี้โอเคไหมมันคือ pattern นะตายตัวนะ12อยู่นี่6อยู่นี่ใช่ไหมครับมันหมายความว่ามันไม่เคยเคลื่อนไปไหนนี่คือเรียกว่าราศีที่มันจะยึดไว้ราศีเมษอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นอยู่ทิศเหนือตลอดเข้าใจไหมครับทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เคลื่อนที่ก็คือดวงดาวเสมือนกับเข็มนาฬิกาที่มันจะต้องเดินไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ดวงดาวก็เป็นตัวยึดว่าตรงนี้เป็นตรงนี้ตรงนี้ไปตรงนี้อย่างเงี้ยอย่างเช่นนะดาวพุธของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนก็คือจะเชื่อมโยงตนุไปอยู่ในเรือนปัตตนิเป็นประนะครับแล้วก็ อยู่ในเรือนคู่ด้วยก็หมายความว่าตนุปัตตนิเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกัน2เรือนนี้ นะครับตนุปัตตนิแปลว่า ต้องยอมคู่จะต้องให้คู่คอยช่วยเหลือสนับสนุนที่เรียกว่าคุณไม่เข้มแข็งคุณไปอยู่ในเรือนคู่แปลว่าคุณต้องหาคู่ครองหรือหาคนที่มาโปรเทคคุณได้เพราะคุณน่ะเสี่ยงหรืออะไรไม่ได้เลยเพราะงั้นคุณจะแบบวาสนาจะตกต่ำได้ง่ายนะครับก็จะแม้ต้องมีคู่มา support เนาะประมาณนี้คิดเองไม่ได้ต้องให้คนอื่นคิดให้นะครับต่อไปมรณะเป็นราศีมังกรโอ้โหเคยผ่านไปแล้วใช่ไหม2 ปีครึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่เลยใกล้แล้วใกล้จะวันนี้วันที่26แล้วนะครับใกล้จะวันที่1มีนาละดาวเสาร์จะย้ายแล้วออกจากเรือนมรณะเข้าสู่ราศีสุภะนะครับสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญความสุขความสบายดาวเสาร์ไปอยู่ก็คือสบายขึ้นแต่อย่าลืมนะครับดาวเสาร์อยู่ที่ไหนก็ทุกข์ที่นั่นน่ะ เสาร์อยู่ในเรือนสุภะ บอกไว้เลยว่าสุขภาพแข็งแรงขึ้นหมอช่วยได้นะครับรักษาหายรักษาดีแต่มันจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ เห็นไหมมันมีข้อดีข้อเสียสุภาพแปลว่าผู้ใหญ่ครับมีปัญหากับผู้ใหญ่ในบ้าน หรือเจ้านายหัวหน้าก็ใดๆก็ได้แต่ผมว่าเอาชีวิตให้รอดก่อนเถอะก็คือมันออกจากมรณะไปสุภาใช่ไหมก็หมายถึงสุขภาพดีขึ้นก็ไม่เป็นไรสุขภาพแข็งแรงเราจะเปลี่ยนงานเราจะย้ายงานเราจะอะไรก็ได้หมดถูกไหมครับแต่ถ้าเราป่วยโอ้ ผู้ใหญ่ก็ไม่ช่วยแล้วล่ะตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราป่วยเราไม่ได้ไปทำงานเข้าใจไหมครับประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยสุภาพมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอนเนาะก็หมายความว่ามรณะสุภาก็หมายถึงมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับ หมายถึงว่าผู้ใหญ่จับตาเพ่งเล็งว่าคุณเนี่ยทำผิดนะครับเขาก็จะเล่นงานคุณได้นะต้องระวังเนาะมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับต่อไปเรือนกัมมะนะครับ สุภะเนี่ยหมายถึงผู้สนับสนุนเนี่ยมาเต็มนะมาตลอดเลยมาดีด้วยแต่มันควรจะเป็นดาวอื่นไม่ใช่ดาวเสาร์เท่านั้นเนาะ ต่อไปดาว ไม่ใช่ของไป ราศีมีนนะครับพบกัมมะ การงานของคุณเนี่ยจับฉ่ายไปทั่วนะครับคืออย่างนี้ ราศี อะไรอะ ธนูเหรอไม่แน่ใจเอาอย่างนี้ครับ กัมมะเป็นราศีปลายธาตุเนี่ยมันหมายถึงและดาวพฤหัสบดีด้วยหมายถึงการบริหารการจัดการนะครับการบริหารการจัดการเรื่องการงานเนี่ยเก่ง นะครับเก่ง จับชัยหมายถึงจับชัยหมายถึงว่างานธุรการนะครับต้องทำทุกอย่างประสานทุกอย่างเข้าร่วมด้วยกันอาจารย์ผมจะบอกว่า ใครที่เป็นราศีธนูกับราศีมีนเนี่ยมีอำนาจในการจัดการหมายความว่า เข้าทุกแผนกแล้วเอามาจัดการรวมกันไม่มีใครมีความสามารถนี้นอกจากคุณเข้าใจไหมครับ หมายถึงว่าใครเกิดราศีธนูกับราศีมีนในองค์กรเนี่ยเป็นคนที่จับทุกอย่างมารวมกันได้นะครับแล้วสรุปออกมาได้นะครับประมาณนี้ ต่อไปราศีเมษเป็นภพลาภอันนี้ดีมาก เพราะเป็นดวงโลกด้วยนะคนมิถุนเนี่ยนะคือทุกคนก็ต้องอิจฉาคุณนะแต่ยังมีดาวร้ายมาเบียดเบียนนะไม่ใช่ว่าเอาเรือนดาวเสาร์มาอยู่ในเรือนลาภก็มรณะลาภะไงนะครับไม่มีโชคลาภนะครับ หรือมีโชคลาภก็มักจะเสียหายอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าไม่มีก็คือดีนะครับเพื่อนผมยังได้ลาภะกลุ่มตัวนะลาภะตนุเลยนะก็คือเขาเด่นในสังคมอะพูดง่ายก็นี่เด่นแน่นอนคนมิถุนเนี่ยต่อไปลาภะเนี่ยนะครับเป็นราศีต้นธาตุก็หมายถึงว่า โชคลาภมันแรงมันเร็วมันเข้ามาได้ไวนะครับแต่ระวังได้มาก็เสียไวนะ ต่อไปวินาศบ้างวินาศเป็นราศีสถิระโอ้โหปัญหามันยาวนานมากเลยแล้วคือเวลาเสียหายก็เสียหายยาวนานด้วยโอเคไหมดังนั้นเนี่ยอย่าสร้างปัญหาให้กับตัวเองเพราะไม่งั้นปัญหานั้นจะใหญ่จะจบยากนะครับหรือจบไปแล้วมันก็ใช้เขาเรียกว่า เสียใจไปนานเลยอะไรประมาณนี้ครับเนาะก็ต้องระมัดระวังการกระทำให้ดี สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ